Gold spot กลับมาปิดตลาดแดนบวกลุ้นจะไปต่อหรือไม่หลังตลาดเริ่มหันมามอง FED อาจลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนทองไทยสะดุดเมื่อเงินบาทหลุด สามสิบสี่ บาทต่อดอลลาร์อีกรอบ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันวันนี้พฤหัสที่ ห้า กันยายนนะครับ GoldAround ก็ยังมีข่าวข่าวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำในแง่มุมต่างๆมาฝากกันนะครับเรามาดูราคาทองคำไทยกันก่อนเลยครับเช้านี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันลดลงไปหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับทำให้ราคาขายออกทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า อยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งร้อย บาทราคารับซื้ออยู่ที่ สี่หมื่น บาทนะครับขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายออกอยู่ที่ สี่หมื่นหกร้อย บาทราคารับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทห้าสิบหก สตางค์คำนวณจากเงินบาทที่ สามสิบสามจุดเก้าศูนย์ บาทต่อดอลลาร์นะครับเงินบาทก็กลับมาแข็งค่าหลุด สามสิบสี่ บาทอีกรอบนึงนะครับก็ยังคงเป็นแรงกดดันราคาทองคำไทยไว้นะครับโดยใช้นิ่งโกมองว่าค่าเงินบาทกลับลงมาแข็งค่าเร็วกว่าปกตินะครับโดยไม่มีการทดสอบจุดเปลี่ยนด้านบนทำให้โอกาสคาดหวังสัญญาณการกลับตัวอ่อนค่าในอนาคตอันใกล้ก็เลือนหายออกไปเลยนะครับขณะที่ราคา gold spot เคลื่อนไหวในลักษณะของการย่อแล้วเด้งนะครับแต่ก็ยังไม่รุนแรงเท่ากับค่าเงินบาทนะครับทำให้ราคาทองคำไทยจึงถูกกดดันให้ลดต่ำมาอีกครั้งหนึ่งนะครับให้พิจารณาฐาน สี่หมื่น บาทว่าจะหลุดหรือจะยืนนะครับหากหลุดลงไปเมื่อใดอาจได้เห็นฐานราคาในโซน สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ถึง หกร้อย บาทนะครับถือเป็นจุดรับของกรอบนี้นะครับที่ไม่ควรหลุด สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทลงไปเด็ดขาดเลยนะครับทาง Shining Gold ให้แนวต้านที่ สี่หมื่นสามพัน แล้วก็ สี่หมื่นห้าร้อย บาทนะครับแนวรับอยู่ที่ สี่หมื่น แล้วก็ สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับก่อนจะไปดูความเคลื่อนไหวของราคา gold spot ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยนะครับที่สนับสนุนการงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องเริ่มจาก วาย แอล จี Bullion International จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัดบริษัทออสซิลิสจำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัดบริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัดบริษัท ที ดี ซี โกลด์ จำกัดบริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้จำกัดและบริษัทออโรราเทรดดิ้งจำกัดดูภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคา gold spot เมื่อวานนี้กลับมาปิดตลาดแดนบวกได้นะครับแต่เพื่อเพียงแค่เล็กน้อยนะครับประมาณสองดอลลาร์แต่ว่าราคาเนี่ยได้ทำจุดสูงสุดต่ำลงแล้วก็จุดต่ำสุดก็ต่ำลงจากวันก่อนหน้านะครับโดยจุดต่ำสุดนี้ลงไปแตะแถว สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ดอลลาร์เลยนะครับก่อนจะฟื้นตัวกลับมาปิดตลาดแถว สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ดอลลาร์ได้นะครับทางนี้ราคา gold spot ได้แรงหนุนจากเงินดอลลาร์ที่กลับมามีทิศทางอ่อนค่าลงนะครับหลังจากที่การประกาศจำนวนตำแหน่งงานที่เปิดรับสมัครเดือนกรกฎาคมลดลงเหลือแค่ เจ็ดจุดหกเจ็ด ล้านตำแหน่งนะครับซึ่งเป็นระดับต่ำสุดตั้งแต่เดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยครับทำให้นักลงทุนมีความคาดหวังว่าธนาคารกลางสหรัฐจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี วันที่ สิบแปด กันยายนนี้นะครับโดยล่าสุดเฟดวัตถุของ ซี เอ็ม เอ Group ก็บ่งชี้ว่านักลงทุนให้น้ำหนักถึง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นจากระดับ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก่อนที่จะมีการเปิดเผยตัวเลขตำแหน่งการรับสมัครงานที่เมื่อคืนนี้นะครับส่วนคืนนี้เองสหรัฐก็ยังมีการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนทั่วไปนะครับเดือนสิงหาคมของ เอ ดี พี นะครับตลาดคาดว่าจะเพิ่มขึ้น หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน ตำแหน่งนะครับจากที่เพิ่มขึ้น หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ตำแหน่งในเดือนที่ผ่านมานะครับนอกจากนี้มีตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสิทธิการว่างงานรายสัปดาห์ตลาดคาดว่าจะทรงตัวที่ระดับ สองแสนสามหมื่นหนึ่งพัน รายนะครับแล้วก็มีดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคบริการเดือนสิงหาคมโดย ไอ เอส เอ็ม นะครับตลาดคาดว่าจะลดลงสู่ระดับ ห้าสิบเอ็ดจุดสาม นะครับจากเดือนกรกฎาคมอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด จุดสี่ นะครับเราไปดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศทาง ที ดี ซี โกมองว่า Job Opening หรือว่าการเปิดรับตำแหน่งงานใหม่เดือนกรกฎาคมของสหรัฐปรับตัวลงสู่ระดับต่ำสุดในรอบ สาม ปีครึ่งนะครับซึ่งเป็นระดับที่ต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์สะท้อนถึงความอ่อนแอของตลาดแรงงานสหรัฐนะครับประกอบกับเริ่มมีความเห็นจากประธานเฟดแต่ละสาขาเกี่ยวกับเรื่องของการลดดอกเบี้ยในปัจจุบันนะครับอาจจะช้าเกินไปที่จะรอให้อัตราเงินเฟ้อปรับตัวลงสู่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งนี้การเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นและตลาดทองคำก็ยังคงอยู่ในระดับทรงตัวนะครับถึงการปรับตัวลดลงนะครับขณะที่ฮั่วซิงเฮงมองว่าราคา gold spot ยังคงทำ high และก็ low ต่ำกว่าวันก่อนหน้าติดต่อกันเป็นวันที่สี่นะครับซึ่งสัญญาณทางเทคนิคใน Time Frame Day จาก Modified Stochastic แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ยังบ่งชี้การปรับตัวลงนะครับอย่างไรก็ตามก็ยังคงมีแรงซื้อกลับมาอย่างแข็งแกร่งนะครับทางนี้คาดว่าราคา gold spot จะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ด ดอลลาร์นะครับบริการลงทุนทางฮั่วซิงเฮงแนะนำว่าหากเก็งกำไรสั้นสามารถเปิด short position บริเวณ สองพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ด ดอลลาร์นะครับมีจุดตัดขาดทุนที่ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์แล้วก็ไป take profit กันบริเวณ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ถ้าเกิดว่าราคายังลงต่อก็ยังสามารถเข้าซื้อต่อได้นะครับส่วน เอ อาร์ อาร์ Gold Trading มองว่าเกิดสัญญาณการกลับตัวหลังราคา gold spot ลงมาทดสอบแนวรับ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์นะครับหากว่าสามารถยืนเหนือระดับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ได้จนถึงช่วงบ่ายวันนี้นะครับจะมีโอกาสติดตัวต่อเนื่องไปยังแนวต้านถัดไปนะครับนักลงทุนพิจารณาแบ่งเงินเข้าซื้อบางส่วนแถว สองพันสี่ร้อยแปดสิบ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็ สองพันสี่ร้อยหกสิบ ดอลลาร์นะครับตัดขาดทุนหากราคาปรับฐานลงต่ำกว่า สองพันสี่ร้อยหกสิบ ดอลลาร์แล้วก็ขายทำกำไรเมื่อราคาดีดตัวประมาณ สิบ ดอลลาร์จากจุดซื้อนะครับหรือว่าขึ้นไปขายแถวแนวต้านแถว สองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อยสิบ แล้วก็ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ด้าน เอส ซี ดี โกมองว่าราคา gold spot เคลื่อนไหวเชิงลบต่อทั้งวันนะครับหลังยืนเหนือ สองพันห้าร้อย ดอลลาร์ไม่ได้โดยราคาลงไปเกือบถึงแนวสำคัญแถว สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์นะครับก่อนจะมีแรง rebound สั้นๆกลับมาในช่วงค่ำนะครับเมื่อมีการประกาศตัวเลขรับสมัครงานต่ำกว่าที่ตลาดคาดการไว้มากนะครับแล้วก็สมาชิกเฟดหลายคนก็แนะให้ลดดอกเบี้ยด่วนนะครับโดยไม่ต้องรอเงินเฟ้อลงมาตามเป้า สองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับในระยะสั้น gold spot มีลุ้น rebound สั้นๆนะครับแต่เงินบาทไทยกลับผันผวนแข็งค่าทำให้ราคาทองคำไทยย่อตัวแรงนะครับทั้งที่ราคา gold spot เนี่ย rebound กลับขึ้นมานะครับส่วนวันนี้และวันพรุ่งนี้มีตัวเลขสำคัญโดยจะมีการประกาศตัวเลขการจ้างงานสหรัฐนะครับคืนนี้จะมีตัวเลขการจ้างงาน เอ ดี พี แล้วก็จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ที่คาดว่าจะเป็นบวกนะครับว่ากดดันราคาทองคำเล็กน้อยส่วนวันศุกร์ก็จะมีตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเอกชนตัวเลขอัตราการว่างงานด้วยนะครับสองตัวนี้ถือว่าสำคัญมากเลยทีเดียวดังนั้นถ้าราคา gold spot จะ rebound ต้องห้ามปิดต่ำกว่า สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ดอลลาร์นะครับแล้วก็ขึ้นไปทดสอบแถว สองพันห้าร้อย ดอลลาร์ให้ได้ภายในวันนี้นะครับวันนี้ก็คาดว่าราคา gold spot จะเคลื่อนไหวฟื้นตัวระยะสั้นหรือว่า rebound เบาๆนะครับสลับการแกว่งตัวออกด้านข้างแล้วก็ย่อตัวลงมาต่อนะครับปิดท้ายที่เล่งหงคอมมูนิตี้นะครับให้แนวรับรายวันที่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ดอลลาร์ส่วนแนวต้านรายวันอยู่ที่ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด แล้วก็ สองพัน ห้าร้อยสามสิบหก ดอลลาร์ อันนี้ก็คือข้อมูลที่ GoldAround หยิบยกมาฝากกันในช่วงแรกของวันนะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายพูดคุยเพิ่มเติมกับนักวิเคราะห์ของทางบริษัทออสเตรเลียนะครับ มาดูกันว่ากราฟเทคนิคที่ราคา rebound กลับมาปิดบวก แต่ว่าทำจุดสูงสุดแล้วก็จุดต่ำสุดต่ำลงนะครับจะทำให้เทคนิคภาพการเคลื่อนไหวของราคาเสียไปหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกันต่อในช่วงบ่ายๆนะครับ ช่วงนี้ถ้าชื่นชอบข้อมูลข่าวสารที่เรานำเสนอรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทางต่างๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ